สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เล่าโดยสังเขปนะครับ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องระหว่าง Airbus กับ Boeing เหตุผลง่ายๆก็หลายๆคนคงรู้กันนะครับ กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับ Jeju Air ซึ่งก็ใช้ Boeing เจ็ดสี่เจ็ดแปดร้อย นะครับ ก็ ก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราน่าจะมาชวนคุยกันว่า มันเป็นยังไงนะ ระหว่างสองสายการบินนี้ แล้วก็เริ่มมีคนทำโพสต์ออกมานะที่เกี่ยวข้องกับ อ่า ถ้าเกิดจะบินไปญี่ปุ่นเนี่ย สายการบินนี้ใช้ เรียกว่าไง เครื่องบินรุ่นนี้ ถ้าบินในประเทศเราสายการบินนี้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ ผมว่ามันเริ่มเป็นที่พูดถึงกัน คราวนี้ บนโลกใบนี้ล่าสุดเนี่ยจีนก็เพิ่งเปิดตัวสำหรับ มีเครื่องบินของจีนเลยนะครับ ที่กำลังบิน รู้สึกว่าไฟล์แรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเหมือนจะ บินเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง รายสำคัญในการที่เข้ามาแข่งขันในตลาดนี้ โดยวันนี้เนี่ยก็คงจะเริ่มต้นด้วย ว่าแบบเออมันมีที่มายังไงนะ ระหว่าง Boeing กับ Airbus สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าข้อมูลที่หามาหามาอย่างเต็มที่แล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกนักนะฮะ ก็อาจจะต้องแฟกเช็คกันต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ความจริงขนาดนั้นก็ต้องอาจจะต้องไปค้นคว้าเองนะครับ <laughs> แล้วก็แต่อันนี้เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าจากข้อมูลที่ค้นคว้ากันเนี่ยมาเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันก่อนครับว่า Airbus และก็ Boeing เนี่ยเริ่มต้นกันอย่างไร ทั้งสองบริษัทเนี่ยเกิดขึ้นในยุคที่แตกต่างกัน แล้วก็จากสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นจาก Boeing กันก่อนนะครับ ย้อนเนี่ยต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก นะครับ ช่วงเวลานั้นครับ โลกเพิ่งเริ่มต้นค้นพบศักยภาพของเครื่องบินครับ วิลเลียมโบอิงเนี่ยนักธุรกิจผู้มั่งคั่งจากซีแอตเทิลเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกา แกหลงไหลมากเลยว่า เฮ้ย เครื่องบินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ ก็เลยตัดสินใจครับ เปลี่ยนโรงงานผลิตเรือไม้ที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยให้กลายเป็นโรงงานผลิตเครื่องบินเครื่องแรกของโลกนะครับ ก็คือ บี ดับเบิลยู Seaplane นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินทางทะเลที่เป็นขนาดเล็ก แล้วก็ใช้ไม้เป็นวัสดุหลักนะครับ ตัววิลเลียมโบอิงเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ มองเห็นว่าอนาคตที่การบินจะเป็นสิ่งสำคัญในการเชื่อมโยงผู้คนและการขนส่งเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จนมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ บริษัทเปลี่ยนชื่อเป็น Boeing Airplane Company ครับ แล้วก็เริ่มผลิตเครื่องบินให้กับกองทัพสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตในฐานะผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของโลกเลยครับ เราขยับมาที่ฝั่ง Airbus กันบ้าง Airbus เนี่ยเองก็มีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ กว่า ห้าสิบ ปีหลังจากที่ Boeing ถือกำเนิดขึ้นเนี่ย อุตสาหกรรมการบินของยุโรปเนี่ยต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากเลยจากฝั่งอเมริกา บริษัทเครื่องบินในยุโรปอย่างฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษต่างพยายามต่อสู้นะครับในตลาดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้อยู่รอดให้ได้ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าครับที่เขาค้นพบว่าเออมันจะทำยังไงเนี่ยมันก็แข่งขันไม่ได้นะ เพราะว่าสเกลของการผลิตแล้วก็การตลาดของบริษัทของอเมริกานั้นใหญ่มากๆ ส่วนของยุโรปนั้นอาจจะยังเล็กอยู่นะครับ ดังนั้นครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ รัฐบาลฝรั่งเศสเยอรมันตะวันตกและก็สหราชอาณาจักรเนี่ยตัดสินใจครับรวมตัวกันมาเราต้องมารวมตัวกันแล้ว ตั้ง Airbus Industrial ขึ้น เพื่อสร้างเครื่องบินยุโรปที่มีคุณภาพและก็สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Airbus เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดตัวเครื่องบินรุ่นแรก นั่นก็คือ เอ สามร้อย ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นเครื่องบินลำตัวกว้างแบบสองเครื่องยนต์ลำแรกของโลกเลย ลองคิดดูสิครับว่า Boeing เนี่ยเริ่มต้นจากผู้ชายครับที่หลงไหลในนวัตกรรมที่อยากสร้างอนาคตด้วยตัวเองครับ ขณะที่ Airbus เนี่ยเกิดจากความร่วมมือหลายชาติในยุโรป เพื่อความอยู่รอดในตลาดการแข่งขัน แม้เส้นทางจะแตกต่างกันนะครับ แต่ก็มีเป้าหมายเดียวกันครับ ก็คือต้องการพัฒนาธุรกิจการบินนั้นให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วทั้งสองบริษัทก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างไรครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ หลังจากที่ก่อตั้งมาได้ไม่นานเนี่ยทั้ง Airbus แล้วก็ Boeing เนี่ยต่างเริ่มต้นการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ที่พลิกโฉมโลกการบินไปตลอดกาลครับ มาดูกันว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีผลงานอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก Boeing กันก่อนครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย Boeing เปิดตัวเครื่องบิน เจ็ดศูนย์เจ็ด ครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารเจ็ตลำแรกของโลกที่สามารถบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกสบาย มันเปลี่ยนโฉมหน้าการเดินทางทางอากาศ แล้วก็ทำให้การบินพาณิชย์นะครับ กลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้มากขึ้น แต่ในสิ่งที่ทำให้ Boeing กลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกเลยนะ ก็ต้องหนีไม่พ้นการเปิดตัว Boeing เจ็ดสี่เจ็ด ครับ หรือที่รู้จักกันในนามของ Jumbo Jet นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยขนาดที่ใหญ่และความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่ร้อย คนขึ้นไปนะครับ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคเจ็ต แล้วก็ยังมีเป็นที่ชื่นชอบของสายการบินทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วน Airbus ครับ ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ พวกเขาสร้างความแตกต่างในตลาดด้วยการเปิดตัว เอ สามสองศูนย์ สามสองศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบินพาณิชย์ลำแรกของโลกครับ ที่ใช้ระบบควบคุม Fly by Wire ระบบนี้ครับช่วยให้การควบคุมเครื่องบินนั้นมีความแม่นยำมากขึ้นครับ ลดขนาดของเครื่องบินแล้วก็เพิ่มความปลอดภัย มันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ส่งผลต่อการออกแบบเครื่องบินในรุ่นถัดมาทุกๆรุ่นนะครับในอุตสาหกรรมเลย อีกทั้งครับนวัตกรรมสำคัญของ Airbus ก็คือการเปิดตัว เอ สามสิบ ในปี สองพันห้า ครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ มี สอง ชั้นเต็มรูปแบบรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า แปดร้อย คนครับ Airbus ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยโดยการออกแบบโครงสร้าง แล้วก็การประหยัดพลังงานแม้ว่าจะมีปัญหาในการ ทุ่มทุนนะครับ ด้านความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ครับว่านี่คือความสำเร็จทางวิศวกรรมที่ Airbus สร้างขึ้นมานะครับ เราขยับมาครับในยุคปี สองพัน ครับ ทั้งสองบริษัทยังคงแข่งกันพัฒนานวัตกรรมครับ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner เปิดตัวในปี สองพันเจ็ด ครับ เครื่องบินลำนี้ใช้วัสดุคอมโพสิตแทนโลหะครับ ซึ่งช่วยให้ลดน้ำหนักและก็เพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง มันเป็นเครื่องบินที่ประหยัดพลังงานที่สุดในยุคนั้นครับ และยังคงได้รับความนิยมในปัจจุบัน ทางด้าน Airbus ไม่น้อยหน้าครับ พวกเขาพัฒนา เอ สามห้าศูนย์ ครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาให้แข่งขันกับ เจ็ดแปดเจ็ด โดยใช้วัสดุคอมโพสิตเหมือนกันนะฮะ ทั้งยังประหยัดเชื้อเพลิงแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วย มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Airbus ครับ ในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับการบินครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ทั้ง Boeing ทั้ง Airbus ไม่ใช่เพียงแข่งขันกันในด้านการตลาดนะครับ แต่ยังขับเคลื่อนนวัตกรรมการบินไปด้วยพร้อมๆกัน สิ่งที่พวกเขาคิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นเนี่ยไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงบริษัทของตัวเองครับ แต่ยังส่งผลทั้งอุตสาหกรรมและการการเดินทางของผู้คนทั่วโลกอีกด้วยนะครับ แล้วก็ในยุคที่พวกเขาต้องเผชิญความท้าทาย ทั้งสองบริษัทก็ต้องปรับตัวนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่รอดนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ปรับตัวใช่ไหม เราไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาเนี่ย ปรับตัวกันอย่างไร แม้ว่า Airbus และ Boeing จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในด้านนวัตกรรมนะครับ แต่เส้นทางของพวกเขาก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับ ทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและก็วิกฤตใหญ่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่สิ่งที่สำคัญที่พวกเขาเรียนรู้และก็ฟื้นตัวกลับมาได้อย่างน่าประทับใจ ก็มีอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ มาเริ่มต้นกับ Boeing กันก่อนครับ ในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน บริษัทตัดสินใจเปิดตัวโครงการ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ซึ่งมุ่งเน้นการใช้วัสดุคอมโพสิตเพื่อให้เครื่องบินนั้นมีน้ำหนักเบา และก็ประหยัดพลังงานมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับ กระบวนการผลิตที่ต้องเผชิญกับความล่าช้าและปัญหาด้านการประกอบจนทำให้โครงการนี้เกินงบประมาณแล้วก็ล่าช้าเกินกำหนดไปถึง สาม ปีแต่วิกฤตที่ร้ายแรงที่สุดของ Boeing คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับ เจ็ดสามเจ็ด แม็ก หลังจากเปิดตัวในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งได้รับความนิยมในตลาดครับ Boeing ต้องเผชิญกับอุบัติเหตุร้ายแรงถึง สอง ครั้งครับในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า ซึ่งฆ่าผู้เสียชีวิตรวมกว่า สามร้อยสี่สิบหก คน สาเหตุมาจากปัญหา ในระบบควบคุมครับหรือ เอ็ม แคส ของเครื่องบินรุ่นนี้ครับ เหตุการณ์นี้ครับไม่เพียงแต่ทำให้ เจ็ดสามเจ็ด แม็ก ถูกสั่งห้ามบินทั่วโลกครับ แต่ยังส่งผลต่อชื่อเสียงและก็ความเชื่อมั่นของ Boeing อย่างรุนแรงครับ Boeing เนี่ยต้องเผชิญกับการตรวจสอบจากหลายฝ่ายมากๆนะครับ แล้วก็ใช้เวลาหลายปีกว่าจะปรับปรุงให้ เจ็ดสามเจ็ด แม็ก กลับมาใช้งานได้อย่างปลอดภัย พวกเขายังให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงกระบวนการออกแบบแล้วก็การสื่อสารกับลูกค้า เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำอีกครับ ในส่วนของ Airbus เนี่ยก็มีวิกฤตเหมือนกันในโครงการ เอ สามแปดศูนย์ เครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลกเปิดตัวในปี สองพันห้า ครับ แม้จะประสบความสำเร็จทางด้านวิศวกรรม แต่ก็ต้องการ ความต้องการจากตลาดเนี่ยมันน้อยครับ ความคาดหวังคือคือมันไม่มีคนซื้อนะ อีกทั้งนะฮะมันปรับปรุงโครงการพื้นฐานสนามบินเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ขนาดนี้กลับกลายเป็นภาระต้นทุนที่เกิดขึ้นกับสายการบินแล้วก็สนามบินหลายแห่ง ในที่สุด Airbus ก็ต้องตัดสินใจยุติครับ เอ สามแปดศูนย์ ไว้ในปี สองพันสิบแปด ครับ แม้ว่าจะเป็นการปิดฉากของโครงการที่พวกเขาภูมิใจครับ แต่ Airbus เลือกที่จะมุ่งเน้นไปพัฒนาเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงและก็ประหยัดพลังงานขึ้น เช่น เอ สามห้าศูนย์ และ เอ สามสองหนึ่ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ซึ่งได้รับความนิยมในตลาดมากกว่า แม้จะเผชิญวิกฤตวิกฤตที่แตกต่างกันครับ แต่ทั้ง Airbus แล้วก็ Boeing เนี่ยต่างแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาด้านคุณภาพ การปรับปรุงกระบวนการผลิต หรือการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตรวจสอบต่อสอบตรวจสอบความเพื่อตอบสนองกับความต้องการของตลาดในอนาคตด้วยนะครับ และในยุคปัจจุบันทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ยังแข่งกันอย่างดุเดือดนะครับ สัดส่วนรายได้เนี่ยก็โหเบียดกันนิดเบียดกันหน่อย หกสิบ สี่สิบ บ้าง ห้าสิบห้า สี่สิบห้า บ้างก็เรียกว่าเป็นช่วงที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดในสมรภูมิการบิน ซึ่งตอนนี้การบินมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราไปแล้วนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันระหว่าง Airbus และ Boeing เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงการแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของการบินของทั้งสองบริษัทด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความท้าทายใหม่ๆ เช่นการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม ความต้องการการเปลี่ยนแปลงของผู้โดยสาร และที่สำคัญที่สุดก็คือความยั่งยืนด้านพลังงานครับ Airbus ครับ ปัจจุบันเขามุ่งเน้นครับการพัฒนาเครื่องบินที่ปล่อยมลพิษต่ำโดยเฉพาะโครงการ Zero E นะครับ ที่ตั้งเป้าพัฒนาเครื่องบินพลังงานไฮโดรเจนรุ่นแรกของโลกให้ได้สำเร็จภายในปี สองพันสามสิบห้า เครื่องบินเหล่านี้จะใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลครับ ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมหาศาลเลย นอกจากนั้นครับ Airbus เนี่ยก็ยังใช้เชื้อเพลิงการบินที่ยั่งยืนหรือ เอส เอ เอฟ กับเครื่องบินหลายรุ่นเช่น เอ สามห้าศูนย์ เอ สามแปดศูนย์ ความพยายามนี้เป็นส่วนหนึ่งในเป้าหมายของการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น มาดูกันต่อครับว่าแล้ว Boeing ทำอะไรอยู่ Boeing ก็ไม่หยุดนะครับที่จะพัฒนาและมุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีเครื่องบินพลังงานไฟฟ้าครับและระบบบินอัตโนมัติในปี สองพันยี่สิบสอง Boeing ได้ประกาศความร่วมมือกับบริษัทสตาร์ทอัพ Wizz Aero นะครับเพื่อพัฒนาแท็กซี่อากาศที่ใช้พลังงานในแบบ eVTOL หรือ Electric Vertical Take-Off and Landing ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการบินในเมือง ก็คือแท็กซี่เนี่ยเราล่าสุดเนี่ยเหมือนได้เห็นข่าวนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะโตโยต้าก็เหมือนจะเริ่มกลับมาทำเรื่องนี้ละนอกจากนั้นครับ Boeing ยังใช้เทคโนโลยีดิจิตอลและก็ระบบอัตโนมัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการออกแบบการผลิต เช่นการผลิตซอฟต์แวร์ให้มีความสามารถสูงขึ้นนะครับ การพัฒนาเครื่องบินให้ประหยัดขึ้น อย่างเช่น เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner เนี่ยก็ยังได้รับความนิยมในการในตลาดนะครับ การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่จะเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องบินครับ แต่ยังเป็นการผลักดันอุตสาหกรรมการบินทั้งระบบ ซึ่งจะให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ความยั่งยืนในระยะยาว การแข่งขันของ Airbus และ Boeing จึงไม่ใช่แค่การแย่งชิงตลาดอีกต่อไปครับ แต่เป็นการแข่งขันเพื่อโลกของเราด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วต้องไปลุ้นกันครับว่าผู้ชนะที่แท้จริง จะเป็น Airbus หรือ Boeing นะครับ แต่เราทุกคนที่เดินทางได้อย่างยั่งยืน อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่พวกเขาจะต้องพัฒนาขึ้นไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะครับ และนี่คือเรื่องราวของทั้ง Airbus ทั้ง Boeing ในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า แน่นอนครับ สมรภูมินี้ยังต้องต่อสู้กันอย่างเข้มงวดแล้วก็ยิ่งยวดนะครับ เพราะอย่างไรก็ตามเราก็ยังมีสายการบิน ไม่ใช่สายบริษัทผลิตเครื่องบินอยู่ Boeing กับ Airbus ยังเป็นเจ้าใหญ่ แล้วก็จับตาบริษัทจีนที่กำลังเปิดขึ้นในไม่ช้า นี่คือไทม์ไลน์ที่เอามาเล่าให้ฟังกันสนุกๆนะครับสำหรับไทม์ไลน์ของ Airbus แล้วก็ Boeing ครับ